โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ กับเกม DateALiveSpiritPledge Global Server ที่1นะครับ ตอนนี้ครับก็มีกิจกรรมครบรอบ1ปีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนห้ามพลาดกันเลยนะสำหรับตัวละครที่อยากได้นะครับทำกิจกรรมไปแล้วเราก็ลุ้นดวงกันครับ แล้วใช้เพชรแค่180เพชรนะครับในการสุ่ม ถ้าสมมุติใน3รอบเราไม่ได้นะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราห้ามพลาดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาสุ่มเจ้าตัวมายุริกันนะครับ วันนี้เราก็มีเพื่อนคนคนหนึ่งนะครับ มาให้กำลังใจผมในการสุ่มเลยครับ ก็มาจากช่องคุณธนาโอะนะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็เราก็จะไม่รอช้ากันนะ เราก็จะเข้ามาในกิจกรรมกันเลยนะ ไปที่ Spirit Carnival กัน ก็อีกแค่ในประมาณ2วันนะ ก็จะมีตัวควีนจะมาให้สุ่มแล้ว ถ้าเราโดนดีสุ่ม3รอบแรกเราก็สามารถใช้หัวใจเนี่ยใช้10อันเนี่ยไปสุ่มได้ แต่มันขึ้นอยู่กับดวงนะ ในเมื่อ3รอบอ่ะผมสุ่มไปแล้วมาอยู่นี่อ่ะได้ปานล้วนเลย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเห็นปะปานได้ปานมาแต่ดวงมีไหมไม่
แล้วเป็นแบบก็คือมันแบบไม่มีการันตีด้วย
ใช่ฮะมันไม่มีขนาดนี้นะครับ ตอนนี้นะ เราก็มีเกลืออยู่ 12,304 เพชรก็ทำการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็
ซึ่งจะสุ่มได้ประมาณ50รอบกว่าๆเลยครับ
ต้องได้นะ เราก็สุ่มกันได้ประมาณ50รอบแค่ในเพื่อนของผมนะ คุณธนาโอะนะ ก็สุ่มไปประมาณ
7 ครับ
6-7 รอบ
7 รอบได้มายูริแล้ว
ประมาณนี้ปะ เนี่ยดวงดีคนอื่นได้นะผมสุ่มไปหลายรอบแล้วผมยังไม่ได้เลย เราก็ทำการไม่ไหวละต้องใช้งัดตังในกระเป๋ามาเติมเพิ่ม โอเคฮะ เราไม่รอช้ากันละสุ่มกันเลยดีกว่า ไปนะครับกับโลแรกนะครับ มือ
เชื่อไหมท่านผู้ชมว่ามานะต้องมาในต้องมาอีกหนึ่งครั้ง
เนี่ยออกมาทองชิ้นเดียวนะครับ เราไปลุยกันต่อดีกว่าเปิด เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มายูริอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วใช่มาอีกแล้วไป don't show again confirm ไหม เราไม่เอาฟ้าได้ไหมเราขอเป็นตัวเลยได้ไหม เราอยากได้มาเป็นคอลเลกชันนะ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ต้องออกมา ทอง3ชิ้นวะ เฮ้ยเอ้ยลุ้นนะลุ้นนะ
เฮ้ย3 ชิ้นเหรอ
ลุ้นนะเปิดเลยนั่น ทองชิ้นแรกมาเป็นยูซุรุนะฮะ มาทองชิ้นที่สอง มานมาอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับมานวะเนี่ย มานอีกแล้ว double มานเลย
ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าการสุ่มครั้งนี้ปานจะมาเยอะเป็นพิเศษ
ครับ ครับครับผม ก็เอาไปแทนไอ้รีเพสอันนี้นะ ให้คุ้มกว่า โอเคฮะแล้วก็กดออกเลยฮะ เอามันบอกว่าหมดรอบในการสุ่มแล้วอะคืออะไรมันไม่สุ่มเหรอ
ฮะไม่
เอา off box change to continue คืออะไรวะ
หมดรอบเหรอ
ใช่มันบอกว่าหมดรอบในการสุ่มมันบอกว่าสุ่มได้แค่10 รอบอะ หมดแล้วอะ
อ้าว
มันมีจำกัดมันมีจำกัดเหรอ
ไม่ได้อ่ะ เออเพิ่งรู้ว่ามีจำกัด
โอเคฮะเราก็เสียไป1,800เพชรฟรีๆนะครับ
ต่อไปเอาตัว อะไรดี
เราก็ไม่มีตัวอะไรจะเอาแล้วนอกจากเราจะรอคุยนะ เป็นไงครับกับการสุ่มมายูรินะครับเราก็ทำการเคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะเราก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากไอ้ปานมา ปานให้มาทำไมก็ไม่รู้ แล้วมันมีวิธีทำให้สุ่มได้อีกป่ะแบบต้องรอพรุ่งนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เนี่ยมันสุ่มได้ทีละ2 ทีอ่ะ เราน่าจะรอพรุ่งนี้กันนะ กับการสุ่มก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไม่เล่นกิจกรรมใหม่ให้ทุกคนดูกันนะ ไม่ได้นี่หว่า กิจกรรมใหม่มันต้องรอบ่าย 2ใช่
เออใช่มันต้องรอบ่ายสอง ซึ่งบ่ายสองเดี๋ยวโอริกามิร่างแรกกับร่างเดวิลก็เข้าด้วย
โอเคฮะสำหรับ ไอเพชรที่เติมมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เรื่องอะไรเลยครับ <laughs> มานั่งหมื่นกว่าเพชรแต่สุดท้ายได้สุ่มมา2 โล360เพชรเอง
ก็เก็บไว้ สำหรับ
ผมก็เก็บไว้รอคุยนะ
ละกัน
สำหรับ store นะฮะเราก็แลกจากการทำภารกิจมานะฮะว่าเราจะแลกเป็นปานไอ้พวกนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้ออะไรนะแล้วก็มี costume สวยๆมากมายนะครับสำหรับมีชุดมายุริด้วย ชุดทุกอย่างเลยน่าจะมีชุดทุกตัวแหละใช่ไหม ชุดทองทุกตัวเลย
มันมีชุดทุกตัวครับเขาแบบ return ให้หมดเลยแต่จะไม่มีเรียวกันนะครับ
ใช่ครับสำหรับตัว
ไม่มีเรียวกัน
limited นะครับอย่างเร็วกันพวกตัวเนปจูนนะครับพวกเขาเรียกว่าพวกเนปจูนกับเร็วกันเนี่ยมันจะไม่มีตัว limited นะต้องรอ return กลับมานะ
ซึ่งผมไปดูในเซิร์ฟจีนมันก็ไม่มี return อ่ะ
แล้วก็มีบอลขายด้วยนะเป็นบอลสีม่วงอะนะ ส่วน costume ก็สวยๆมากมายเลยนะว่าแล้วแต่ว่าทุกคนจะเอาอะไรนะตอนนี้ผมมีอยู่แค่35หนึ่ง ก็ยังแลก costume ไม่ได้นะ แต่บางอันน่าจะแลกได้หรอมั้งอันนี้แลกได้ป่าวะไม่ได้นี่
มันต้องเราต้องทำ quest ให้ครบอ่ะ
แต่ไอเศษแยกเนี่ยได้ อันเนี้ยไม่อยากจะซื้อเท่าไหร่เลยนะ อันเนี้ยไม่คุ้ม ตอนนี้นะตัวเราก็พลาดกิจกรรมไปเยอะเลยอย่างไอตัวโยชิโนะ พวกเนี้ยก็ตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากใช่ไหมแล้วมาแถมมารัดคิวมาอีก
เออรัดคิวมารีนะแล้วก็มาเรียด้วยสองตัวเลยรัดคิว
อันนี้แค่ตัว limited เนี่ยอันนี้ตัวเนี่ยผมอยากได้มากเลยควีน ผมพลาดมา2กิจกรรมแล้วผมสุ่มไม่ได้ <laughs> ตอนนั้นคือช่วงที่แบบไม่ได้เติมนะ และดองเพชรมานะก็จริงนะแต่คือ หายเที่ยง
ไม่พอ
ใช่หายเที่ยงเลย แต่คราวนี้กิจกรรมเนี้ยผมจะไม่พลาด คือไม่แน่ใจนะว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าอย่าบอกนะมันใช้ปานควีนผมมาเหมือนมายุริอะ <laughs> มายุริที่สุ่มมานี่ปานออกมาทุกรอบเลย
ปานกี่ตัวครับช่วยบอกหน่อยได้ไหม
อ๋อน่าจะประมาณเกิน10ตัวแล้วมั้งครับ <laughs> ให้ปานมาแต่ตัวไม่มีอย่างเศร้าเลยเนี่ยน้อง
เอาไปทำแบบ
อยู่ไหนเนี่ย
เป็น6 ดาวได้เลยนะปานอ่ะ
เนี่ยน้องมาอยู่นี่เนี่ยผมก็ไม่แลกมาเพราะตัวยังไม่มีนะผมว่ารอเป็นแลกควีนน่าจะคุ้มกว่าหวังว่าตัวจะได้มาก่อนปานนะ ถ้าสมมติได้ปานมาเพิ่มพร้อมตัวงั้นผมจะแลกปานควีนมาด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรา สุ่มโยชิโนะกันหน่อยแล้วกัน3ลูกพอบอกเลยว่าจะไม่สุ่มเยอะกว่านั้นแล้ว
เพราะตัวมัน
เฮ้ยหรือจะสุ่ม10ลูกไปทีเดียวเลย
แล้วแต่
งั้นสุ่ม10ลูกไปทีเดียวแล้วกันนะ เพิ่มมาแค่2เพชรเองโอเคได้อยู่แล้วได้หัวใจฟ้ามาอีก3อัน หมวกกับไอ้นี่อีก7อัน สุ่มไปเลยมา ไม่หวังอะไรนะว่าตัวนี้จะไม่เอาได้ก็ดี ไม่ได้ก็แล้วไป ทองกี่อัน1อันครับ
หนึ่งอัน
บอกว่าไม่น่าลุ้นอะไรเลยนะ มานะมันออกมาทุกรอบที่ผมเปิดแล้วไม่รู้ทำไมนะ
ไม่ใช่แค่คุณครับผมด้วย
<laughs> เป็นคนอื่นนั่นแหละแต่ผมจะได้บ่อยสุดนะว่าผมรู้สึกว่าแค่เราสุ่มนะมันออกมาทุกโลเลย
ตอน
ไปคนเปิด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 
ประเด็นก็คือแบบถ้าผมสุ่มควีนอ่ะ
นี่ไง
มัน
นี่ไงนี่ไง ไอ มานะนากามิยะ ฟัก แหมมึงมาเสีย 3ตัวเลยครับพี่น้อง
น้องอะไร
เว้ยนี่คนเอาเมื่อ มานะ3ตัวครับเอาไงครับมีเศษแถมมาด้วย เอาไงมานะต้องขึ้น
เอาไปทำขึ้น EX เลยปะ
EX แล้วมั้ง เป็นการเดาคาดเดาที่ไม่ยากเย็นเลยครับว่าผมคาดเดาว่ามานะจะมาเมื่อไหร่มันจะมาทุกตู้ที่ผมมาอยู่แล้วครับนี่มันประเดิมด้วยโลแรกแล้วก็โลเดียวเลยครับ มันออกมาให้อะครับท่านผู้ชม
ตอนคิมสันก็มาตอน โอริกามิเดวิลก็มา
ใช่โอริคามิเลเวลก็ออกมาแต่อย่างน้อยผมก็ได้เอา4โลแรกก็ยังไม่เสีย
ลองไปกลับไปดูในช่องได้เลยอะเคยเห็นอยู่อะ
โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับกับกิจกรรมครบรอบ1 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปในการสุ่มคุยอีกครั้งในวัน2 วันพรุ่งนี้มั้ง ในวันพรุ่งนี้นะครับตอนประมาณบ่าย 2นะ ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับกิจกรรมนี้ห้ามพลาดกันเลยทุกคนนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเลยครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องคุณทานาโอะด้วยนะครับ ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Date A Live แล้วก็ทำกับเกมอื่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย